อ่าตามรื้อมา อ่าวันนี้นะครับเรามาดูเจ้า Sonic คันนี้หน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับต่อพ่วง นะครับ ก็ ขี่ไปทำงานนะครับ ขี่ไปไหนลุงไปไร่เนาะ
ไปไล่
ไปไร่นะครับก็ ไปทางประคนชัยนะครับก็มี ตรงที่เขาก่อสร้างสะพานนะครับหลุมมันเยอะ พอดีกำลังจะให้ลุงขี่ตามกันไปหรือว่าสวนทางกัน
เรา
เราไปแบบไหน
เราไปทางเขา
อ๋อ
เองที่เจยี่มุกพี่น้อง
อ๋อเราแสดงว่าเลยออกจากสะพานไปแล้วเนาะ
ว่า
ทีนี้ตกหลุมปั๊บมันเกิดอาการเป๋ไปหาเขาได้ไง อ่า ก็อุบิเหตุนะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ที่แน่ๆนะครับดูไปแล้วนะครับแกนโชคหน้า มีการคดงอนะครับ นี่ งอนะครับ งอแล้วก็บิดเนาะตาลเนาะอ่าแล้วก็บังโคลนนะครับต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว อ่ายางแตกเลยนะครับพอดียางมันสึกด้วยได้เปลี่ยนเลย ทั้งในทั้งนอก ฝาฝาไฟเลี้ยวด้านขวาเข้าไปแต่ที่แน่นอนที่แน่นอนนะครับนี่
ทุกคง
ตัวถังนะครับ งอแน่นอนนะครับ กระจก ไปเลยนะลุงเนาะ
ครับ
นี่ อ่าช่างตาลรื้อมาก่อน อ่ารื้อมาก่อนรื้อมาก่อน เดี๋ยวรายงานผล
วิของรถโรเวียเวียวิ
วิวิให้บัน
วิเดอ
วิ มันวินาก็เมื่อนี่ละวิมัน
ครับ
อ่าตอนนี้นะครับก็รื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Sonic คันนี้นะฮะ ก็เห็นแล้วนะครับว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ ก็มีนะครับ นี่ หน้ากากนะครับ หน้ากากได้เปลี่ยนแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าแตก นี่แตกตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ฝาไฟเลี้ยวหน้าด้านซ้ายด้านขวา ด้านขวาแตกนะครับด้านซ้ายไม่แตกแต่ก็จะเปลี่ยนให้ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็จานฉายนะฮะ นี่จานฉายทะลุเข้าไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็บังโคลนหน้าเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ก็ดูอ่า บังโคลนหน้าเสร็จ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ นี่ตัวนี้ที่จริงที่เดิมนะครับ ที่จริงเดิมทีแล้วนะครับมันหักมันแตกมานะครับมีรอยใส่กาวมา แต่ลุงแกบอกให้เปลี่ยนเลยนะครับ แกนโชคนะครับก็จะดัดเอานะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ อ่า นะครับ ซ้ายและขวา ยางนอกยางในเปลี่ยนนะครับ ชนจนแตกนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเบี้ยวนะครับ ตัวถังเบี้ยวนิดหนึ่งนะครับมีการคดงอนะฮะ ลักษณะจะเป็นงอมาแบบนี้นะครับนี่งอมาลักษณะแบบนี้นะฮะ งอออกนะครับ ก็จะทำการดัดนะครับ อ่ะก็อ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็กระจกนะครับ อ่ะก็ใช้รถใช้ถนนนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ คันนี้แกต่อซาเล้งนะฮะต่อซาเล้งนะครับ พอดีน้องที่เขาขี่นะครับสงสัยจะไม่ ขี่ไม่ค่อยแข็งนะฮะ ตกหลุมก็เลยเป๋ไปชนปิกอัพนะครับไปแถบหนึ่งเลยนะครับ ก็ได้เสียค่าใช้จ่ายให้เขาตั้งห้าหมื่นกว่านะครับเห็นลุงแกพูดเมื่อกี้ และคันนี้ก็ยืมพี่ๆน้องๆใกล้ๆบ้านด้วยก็เลยได้ซ่อมอีก นะครับ อ่าก็ ถือว่าฟาดเคราะห์กันไปคนไม่เป็นไรมากนะครับแค่แขนหัก อ่าก็ อีกวันสองวันนะครับเสร็จถ้าเสร็จไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับอ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ